สวัสดีครับ เดี๋ยวมาล้างแว่นตาสำหรับแว่นที่มันเปื้อนคราบมันอย่างเงี้ยนะครับ โอเคก็เปิดน้ำนะครับ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ บีบบีบลงไปเลย ถูนะครับ ใช้นิ้วมือนะครับ ถูเบาๆไม่ต้องใช้ผ้านะครับ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดครับ จากนั้นนะครับให้เช็ดด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ ห้ามเช็ดด้วยผ้านะครับ บางทีถ้าผ้ามันสกปรกเลนส์จะเป็นรอยได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ ใช้ทิชชู่ซับๆนะครับ ก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เลนส์ก็จะกลับมา ใสนะครับ ใสแล้วก็สะอาดนะครับ ไม่มีคราบมันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ